อีกทั้งอิชิเองได้มีการปรับเวลาซ้อมด้วยนะครับมาเป็นในช่วงบ่ายนะครับเพราะว่าไทยเนี่ยจะได้เตะประมาณสักบ่าย 3ตามเวลาของกาตาร์นั่นเองนะฮะเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์ให้สัมภาษณ์บอกว่าเกมรุกตนเองมองว่าอยู่ที่โอกาสแล้วก็จังหวะการทำประตู สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับอันนี้คลิปนี้จะไปดูความเคลื่อนไหวของช้างศึกกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับก่อนที่จะดวลกับอุซเบกิสถานนั่นเองนะครับในวันอังคารนี้นะฮะเตะ 6:30 นนะครับตามเวลาบ้านเรานะครับโค้ชมาซาทาดะอิชิอิเนี่ยเตรียมแผนแบบละเอียดยิบเลยนะครับโดยตอนนี้มีการซ้อมแก้ทุกช็อตทั้งเกมรับแล้วก็การส่งบอลนะครับแล้วก็มีข่าวดีในเรื่องของไม่มีนักเตะบาดเจ็บนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยมีความฟิตพร้อมที่จะลงสนามนะครับอีกทั้งอิชิเองได้มีการปรับเวลาซ้อมด้วยนะครับมาเป็นในช่วงบ่ายนะครับเพราะว่าไทยเนี่ยจะได้เตะประมาณสักบ่าย 3ตามเวลาของกาตาร์นั่นเองนะฮะ โค้ชอิชิให้สัมภาษณ์บอกว่าเราซ้อมตั้งแต่เวลาบ่าย 2 โมงเพื่อให้สอดคล้องกับเวลาแข่งขันทั้งที่ก่อนหน้านี้เราซ้อมในช่วงเย็นซึ่งอากาศตอนนี้อุ่นซึ่งน่าจะเหมาะกับพวกเรานักเตะที่ไม่ว่าจะมาจากไทยลีกหรือว่าเจลีกเราพยายามทำให้ทุกคนมีสภาพความพร้อมมากที่สุดและตอนนี้ก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหลังเราผ่านมาถึงจนตอนนี้ตนเองต้องการให้นักเตะมีร่างกายที่พร้อมเพื่อกลับไปรับใช้ต้นสังกัดต่อไปด้วยขณะนี้กำลังวิเคราะห์แนวทางการเล่นของอุซเบกิสถานซึ่งจะมีการซ้อมรายละเอียดอีกทีหนึ่งส่วนรอบ 16 ทีมสุดท้ายเจอทีมไหนก็ไม่มีคำว่าง่าย เราจะต้องทำการฝึกซ้อมให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ตนเองขอเชิญแฟนฟุตบอลชาวไทยมาช่วยเชียร์พวกเราเพื่อให้ผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายหรือไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะก็ ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมที่ค่อนข้างจะเข้มข้นมากๆนะครับเพราะว่าอย่างที่อิชิบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยมันเจอทีมไหนก็หนักหมดนะครับเสือสิงห์กระทิงแรดทั้งนั้นนะครับโดยเฉพาะเราเจอกับอุซเบย์นี่ก็โอ้โหหลังๆนี่ก็พัฒนาการดีมากสำหรับอุซเบย์แล้วก็เราเองก็ไม่ค่อยชนะเขาเลยนะครับในระยะหลังนั่นเองก็รอติดตามนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะไปต่อกันที่เจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตากันบ้างนะครับก็มีบทสัมภาษณ์ก่อนเกมเช่นกันนะครับโดยเจ้าแบงค์บอกว่า ได้ใช้วิชาที่ได้จากโอชลูเวนเนี่ยมาช่วยทีมชาติไทยนะครับโดยยอมรับว่าสปีดบอลในศึกเอเชียนคัพเที่ยวนี้เนี่ยเหมือนกับยุโรปเป๊ะเลยนะครับส่วนการดวลกับอุซเบย์นั้นเจ้าแบงค์บอกว่าเป็นงานหนักอย่างแน่นอนนะฮะเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์ให้สัมภาษณ์บอกว่าเกมรุกตนเองมองว่าอยู่ที่โอกาสแล้วก็จังหวะการทำประตูในเกมกับซาอุเราทำได้แต่ก็ล้ำหน้ามันอยู่ที่จังหวะแล้วก็โอกาสมากกว่าฝากแฟนบอลเป็นกำลังใจและเชียร์พวกเราในเกมกับอุซเบย์ด้วยส่วนสิ่งที่ได้จากการไปเล่นให้กับสโมสรโอเอชลูเวนนั้นนำมาปรับใช้คงเป็นเรื่องของร่างกายแล้วก็สปีดบอลคล้ายกับที่เจอกับยุโรปตนเองก็จะพยายามช่วยทีมให้ได้มากที่สุดและพยายามทำผลงานให้ดีการปรับจูนในเกมรุกก็มีความเข้าใจกันอยู่แล้วแต่ต้องใช้เวลานิดนึงเพราะเราไม่ได้เล่นด้วยกันมาสักพักก็ต้องใช้เวลานะครับก็เจ้าแบงก์ก็ถือว่าเป็น หัวใจสำคัญในตำแหน่งแนวรุกนะครับของทีมชาติไทยนะครับแล้วก็ดูจะมีพัฒนาที่ดีด้วยนะครับหลังจากที่ไปเล่นยุโรปมากับโอชลูเวนนั่นเองนะครับดูจังหวะจะโคนแล้วก็รวมไปถึงสภาพร่างกายฟิตปังอย่างมากนะครับเจ้าแบงก์ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นความหวังอีกหนึ่งความหวังในตัวแนวรุกที่จะเอาไว้จัดการอุซเบย์ในเกมนี้นั่นเองนะครับก็รอติดตามดูนะฮะคุณผู้ชมฮะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองกับชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ